สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮ็ดคั่วหนูนาแซ่บๆ พี่น้องจ๋า นี่คือเนื้อหนูนาที่สับแล้วเรียบร้อย พร้อมสิเฮ็ดสิปรุงสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะค่ะ ส่วนเครื่องเคียงมีหยังแหน่ก็มีหอมแดงเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีไอ้กระเทียม ติดตามด้วยข่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมแดงพี่น้องจ๋า ตะไคร้เด้อพี่น้อง เพิ่มความหอม ส่วนพริกกะจัดทั้งพริกแห้งพริกสดเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็ใบบักกูดจ้า ตามด้วยผักอีตู่ไทยหรือว่าใบกะเพรา จักแม่นอันเดียวกันบ่น้อ กะยอดผักไส่ ใบผักไส่ค่ะ อันนี้กะตำตะไคร้เนาะจ้ะ กับกระเทียม แล้วก็ข่าอ่อนตำใส่กันเนาะ ตำพร้อมกันพี่น้องจ๋า นี่ก็ใส่บักพริกลงไปเนาะจ้ะ ทั้งพริกแห้งพริกสดจัดไปเนาะค่ะ ตำให้มันแหลกคลุกเข้า โขกโขก บ่แม่นคลุกเข้าพี่น้อง แล้วก็เอาไอ้หอมแดงใส่ลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ตำตำตำให้เพิ่นแหลกเพิ่นละเอียดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้อง แล้วจะเอาพริกของที่เฮาโขลก เครื่องเทศที่เฮาโขลกใส่ลงไปเนาะค่ะ กะคนคนโคเล่โคเล่เพื่อให้เพิ่นหอมเพิ่นแห้ง แล้วก็จั่งใส่เนื้อ ใส่หนูที่เฮาสับไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเนาะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้า โอ้ย กลิ่นฉุนทั่วห้องเลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมคัก หนูนาเนาะค่ะพี่น้อง ยามแล้งเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ใบบักกูดลงไปเพิ่มความหอม นี่แฮงหอมคักพี่น้องเอ้ย ก็คนคนโคเล่โคเล่ น้ำล้างครกอย่าลืมเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเนาะค่ะ พู้น บาดนี้ก็ปรุงใส่น้ำปลาร้า ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็มีชูรสหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ คนคนโคเล่คลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันเนาะพี่น้อง โอ้ย บาดก็ใส่บักพริกค่ะ แล้วก็หัวหอมแดงเนาะค่ะ หัวหอมพี่น้อง หอมสดนะคะ แล้วก็คนโคเล่โคเล่หอมฟุ้งเลยพี่น้องจ๋า ปิดฝาหม้อเพื่อให้มันฟดมันสุกเนาะค่ะพี่น้อง ในช่วงรอนี่ก็มาเบิ่งวิวทิวทัศน์ทุ่งไฮ่ทุ่งนาตอนนี้เด้อพี่น้อง ฝนตกเพิ่นก็ไถไฮ่ไถนาพร้อมสิเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วล่ะจ้า อ้าว ได้เวลาเปิดฝาหม้อเป็นจั่งใด โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง หอมคักหลาย ฟดอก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  เป็นตาแซ่บ อ้าว ซีมเบิ่งล่ะยายนาง เป็นจั่งใดล่ะ มันแซ่บหรือบ่แซ่บ มันขาดหยังอะ ขาดความนัว ใส่น้ำปลาร้าลงไปว่าซั่น บาดนี้ก็ใส่ต้นหอม ใบผักไส่ แล้วก็ใบกะเพราใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็คนคนโคเล่คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน โอ้โห พี่น้อง อื้อหือ บาดนี้แฮงกลิ่นหอมฟุ้งทั่วครัว บักอย่างคักพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักหลาย อยากกินเด้บาดนี้ ใสๆ หน้าตาเป็นจั่งใด เอาขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งล่ะ ยายนางเอามาให้เบิ่งเบิ่ง ปุ้ย พี่น้องมาเด้อ มื้ออื่นมากินคั่วหนูนาแซ่บๆ กับยายนางเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ